สวัสดี แฟนเพจทุกคนนะครับไม่รู้ว่ามีใครเข้ามาดูหรือยังนะ เดี๋ยวเราจะตอบคำถาม พอดีวันนี้มีแฟนเพจคนหนึ่งโทรมาปรึกษาแล้วก็เขียนมาปรึกษาหลายวันแล้วครับเรื่องของอาการ ชานะ ชามือเนี่ย ชามือ นะครับชามือตรงเนี้ย บอกชาแขนชาไม่รู้ชาแขนจากเป็นพังผืดหรือเปล่านะครับอาการชามือเนี่ย มีหลายสาเหตุมากนะเราจะมารักษากัน แบบทั่วๆไปไม่ได้นะเราต้องการรักษาคือต้องมีการตรวจนะตรวจ มีการตรวจประเมินมีการหาสาเหตุให้ได้ถ้าเมื่อไหร่ที่เราหาสาเหตุได้ปุ๊บเนี่ยเราถึงจะรักษาได้ตรงจุดแล้วก็หายได้เร็วถ้าเรารักษา ไปทั่วเลยครอบคลุมครอบจักรวาลก็ได้แต่มันจะเสียเวลาแล้วก็อาจจะไม่ตรงจุดเท่าไหร่นะอาการปวดคอเนี่ย หรือการชาแขน อาการนิ้วล็อกต่างๆเนี่ย มันมีจากหลายสาเหตุมากนะเดี๋ยววันนี้เราจะคุยสาเหตุที่อาจารย์แดงเจอคนไข้ประจำ เจอคนไข้บ่อยมากส่วนใหญ่จะมาจากปัญหาของ คอนะ เรา ปัญหาหลักเลยมันจะต้นเขาเรียกว่าต้นน้ำนะมันมีต้นน้ำแล้วก็ เหมือนต้นน้ำแล้วก็มี คลองน้ำอ่ะมีกลางน้ำแล้วก็มีปลายน้ำนะ ถ้าตัวต้นน้ำ ในระบบชลประทานปล่อย สมมติว่าเราปล่อยน้ำลงไปที่ชลประทานอย่างเงี้ยถ้าตัวการปล่อยน้ำลงไปมีปัญหาเนี่ยปล่อยได้ไม่เต็มที่เนี่ย ในส่วนของคลองของระบบชลประทานก็จะไปได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ทำให้นาข้าวทำให้ข้าวมัน ไม่งามนะครับสมมติว่าตรงนี้เป็นสมมติง่ายๆนะตรงนี้เป็น คอเนี่ยเป็นระบบชลประทานใหญ่ปล่อยน้ำออกมาปล่อยมาก็จะเป็นคลองคลองมันก็จะผ่านมาที่ ในส่วนของอาจจะมีคูน้ำนะคลองก็คูน้ำก็เป็นพวกกล้ามเนื้อนะกล้ามเนื้อมา หรือมาเลี้ยงอย่างเงี้ยคลองก็คือในส่วนของ เส้นประสาทผ่านลงมาอย่างเงี้ยนะถ้าในส่วนบางทีคูน้ำไปกั้นไว้อย่างกล้ามเนื้อมันเกร็งอย่างเงี้ยนะ เอาง่ายๆเราลองแบบง่ายๆก่อนให้ดูแบบง่ายๆคือสมมติเอาตัวนี้คือมองด้านข้างนะตัวโครงกระดูกสันหลังที่อาจารย์ชอบดูก็คือตัวของ สมองเนี่ยนะสมองมันมีสองซีกใช่ไหมมันก็สั่งการสั่งการเนี่ยมันจะผ่านที่เราเรียกว่าสมองมันสั่งผ่านเป็นการกระตุ้นไฟฟ้าผ่าน ตัว เป็นการกระตุกนะผ่านมาทางที่ สมองผ่านมาที่ตัวก้านสมอง นะสมองใหญ่สมองน้อยสมองเล็กผ่านมาที่ก้านสมองลงมาที่ตัวของ ไขสันหลังนะไขที่อยู่ที่สันหลังเนี่ยแล้วไขสันหลังก็จะมีการประมวลผลสั่งการผ่านกับตัวรากประสาทเห็นไหมมันจะมีรากประสาท แล้วก็มาต่อเป็นเส้นประสาทก็จะผ่านการสั่งการให้กระตุกกล้ามเนื้อการกระตุกกล้ามเนื้อก็คือเราสามารถกระตุกยกแขน นะก็คือสั่งการก็คือแข็งแรงเราก็รับความรู้สึกเช่นเราสามารถรับไปจับไฟแล้วก็ร้อนได้หรือมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไปจับอันนี้เปียกจับอันนี้แห้งอะไรเงี้ยนะมันมีความรับรู้สั่งไปที่สมองเหมือนกันอันนี้คือคนปกติแต่เมื่อไหร่ที่มีการผิดปกติก็คือเช่นการสั่งมาแล้วเนี่ย มีการไป บีบทับนะครับอย่างการบีบทับอันแรกที่เจอบ่อยก็คือตัวบีบทับที่ตัวรากประสาทนะอะไรที่มันบีบได้ อะไรที่มันเคลื่อนได้นะถ้าเคลื่อนแล้วมันเคลื่อนมากกว่าปกติหรือมันเคลื่อนไปแบบบ่อยๆอย่างเงี้ยซ้ำๆอย่างเงี้ยอย่างที่เราก้มๆอย่างเงี้ยนะการที่ เคลื่อนอย่างเงี้ยก็พวกที่มันขยับได้ตัวที่มันขยับได้ในที่กระดูกสันหลังก็คือตัวหมอนรองกระดูกนะหมอนรองกระดูกที่กระดูกสันหลังก็คือมันต้องเป็นตัวที่มันเป็นในเด็กๆมันก็จะปกติมันจะนิ่มๆใช่ไหมพอเราโตขึ้นมันก็แข็งเริ่มแข็งขึ้นพอเราอายุมากขึ้นมันก็เสื่อมไปตามวัยนะช่วงที่มันยังไม่เสื่อมใครจะเสื่อมเร็วเสื่อมช้าอย่างเงี้ยบางคนเสื่อมเร็วมากเพราะว่าไป เขาเรียกอะไรไปใช้งานมันมากเช่นเราก้มมากอย่างเงี้ยพอมันเคลื่อนไปแล้วมันมีการแตกถ้ามีการแตกเมื่อไหร่ ตัว รอบๆมันจะมีการเกร็งตัวทันทีนะเช่นพังผืดเกร็งตัว ตัว พังผืดเนื้อเยื่อข้างในเกร็งตัวเงี้ยมันจะรัดไว้ทำให้ตัวนั้นมันแข็งตัวหมอเรารู้ว่าแข็งตัวพอแข็งตัวเสร็จมันก็เคลื่อนมาสิ่งแรกที่ทำให้เกิดการชาได้ก็คือ การเคลื่อนมาโดนรากประสาทแต่การชาตัวนี้จะต้องเกิดจากการที่เราก้ม หรือว่าเงยเนี่ยมันชามากขึ้นเช่นบอกว่ามาหาเราว่าแขนชาอย่างเงี้ยชาฝ่ามือแต่พอก้มลงไปแล้วเนี่ยปุ๊บเฮ้ยชามากขึ้นพอเงยแล้วอาการชาลดลงหรือว่าเงยแล้วชามากขึ้นพอก้มแล้วอาการชาลดลงเนี่ยตรงเนี้ยน่าจะมีส่วนของหมอนรองกระดูกที่คอ นะถ้าเรามากดที่อาจารย์กดให้เวลามารักษาเนี่ยลองกดขยับดูว่ามันมีความแข็งไหมมันมีการสปริงตัวไหมอย่างเงี้ยถ้ากดแล้วมันเจ็บแปลว่าตรงข้อนั้นมีปัญหานะส่วนใหญ่จะเป็นข้อล่างๆเช่นข้อที่4 5 6อะไรเงี้ย นะ4 5 5 6 6 7อะไรเงี้ยมีปัญหาก็คือมันทับเส้นมันก็จะลงมาที่ชามาที่ปลายแขนชาที่นิ้วชามา3นิ้วอะไรเงี้ยอันนี้คือตัวหมอนรองกระดูกมีปัญหา นะถ้าใครมีปัญหาว่าเฮ้ยลองเอียงซิเอียงแล้วเอียงแล้วชามือขวาใช่ไหมพอเอียงปุ๊บชามากขึ้นพอขับมาการชาลดลงเงี้ยหรือว่าชาจนไม่มีที่จะไว้ต้องยกแขนตลอดเวลาอย่างเงี้ยอันนี้ก็มาจากหมอนรองกระดูกทับเส้นแน่นอนนะหมอนรองกระดูกเสื่อมหมอนรองกระดูกแข็งหมอนรองกระดูกที่มันเคลื่อนไปโดนเส้น พวกนี้ต้องมารักษาต้องมาขยับเพื่อให้มันซึมเข้าไปคืนเพื่อฟื้นฟูขึ้นมานะอันที่สองก็คือถ้าเกิดกล้ามเนื้อแหละ ถ้ายกแขนมากมันมีกล้ามเนื้อมัดหนึ่งที่อยู่แถวเนี้ยที่เราเรียกว่ากล้ามเนื้อกลุ่มของการก้มนะกลุ่มก้มแล้วก็ยักไหล่อย่างเงี้ยยักเก่งคออย่างเงี้ยพวกนี้มันหดตัวมันก็สามารถบีบอันนี้บีบเส้นละเส้นประสาทไม่ใช่รากประสาทบีบเส้นปุ๊บมันก็จะมีการ ชาได้เหมือนกันนะแต่พวกนี้จะไม่พวกนี้จะต้องเกิดพวกตำส้มตำอะไรเงี้ยก็เกิดการชาได้นะแต่นี่จะชาบริเวณชาเริ่มแต่ตรงแขนลงไปถ้าเกิดยกแขนขึ้นมาการชาดีขึ้นถ้าพักแขนบางท่านี่ดีขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้ก็แปลว่ามีปัญหาของพวกกลุ่มของ โรค thoracic outlet syndrome คือการบีบรัดพวกนี้จะต้องมีปัญหาบีบรัดของตัวหลอดเลือดด้วยนะเช่นมันชาแล้วมันจะเขียวแล้วมันก็จะเย็นด้วยอันนี้อาจจะเป็นจากคอจมหรือว่า กลุ่มของอันนี้ก็ได้แล้วบางคนนี่นั่งไหลงุมมากทำงานอย่างนี้มากมันก็มีกล้ามเนื้อมัดหนึ่งตัวนี้เดี๋ยววันนี้เราจะไม่คุยในรายละเอียดเดี๋ยวเราจะคุยไปเรื่อยๆนะอีกวันหนึ่งเราอาจจะมารักษาแต่ละมัด มัดที่มีปัญหาคืออย่างมัดที่มันเกาะตรงเนี้ยนะที่เราเรียกว่า pectoralis minor เนี่ยมันจะเกาะคู่กันกับกล้ามเนื้อ biceps ถ้ามันนี่มันเกร็งปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดการชาได้แต่ที่การชาจะชามาที่นิ้วโป้งนะนิ้วโป้งชาอะไรเงี้ยอันนี้ก็รัดได้นะ หมอนรองกระดูกทับเส้นก็ชาได้นะกลุ่มของ thoracic outlet syndrome ก็ชาแขนได้กลุ่มของกล้ามเนื้อบีบรัดตรงนี้ biceps กับ pectoralis minor ก็ชาได้นะชามานี่มาเจอ กระดูก2อันที่อ่อนกระดูก radius กับกระดูก ulna นะอันนี้กระดูก humerus มันเบียดกันผิดจังหวะมันเบียดกัน มันการอาจจะทำให้มาทับเส้นประสาทตัวนี้ก็ชาได้เหมือนกันนะกลุ่มของ golf elbow ก็ชาได้นะ มาตรงนี้ ใช้มือตัวนี้มากอย่างเงี้ยทำมืออย่างเงี้ยเมาส์อย่างเงี้ยมากๆตัว carpal tunnel เนี่ยตัวเนี้ยนะ เป็นลักษณะของตัว พังผืดที่หนาตัวมาบ่อยๆเวลาที่เราเสียดสีมากๆอย่างนี้นะอย่างเงี้ยกระดกขึ้นกระดกลงเงี้ยมันก็เกิดการบาดเจ็บสะสมเรื่อยๆมันก็จะหดนะมันจะคล้ายๆกับตัว wristband นะพอมันรัดเสร็จมันจะรัดพอรัดเสร็จมันก็ชาฝ่ามือได้นะอาการชาฝ่ามือพวกเนี้ยมันเกิดจากการที่เราทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยบ่อยๆก็คืออย่างนี้นะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูว่าอย่างเงี้ยพอมันมีการบาดเจ็บมันจะค่อยๆบีบรัดบีบแข็งอย่างเงี้ยนะถ้าเราวันนี้เราจะรักษาตรงนี้ดูว่าถ้าเราไปรักษาตรงเนี้ยถ้าเราไปถูอย่างเงี้ยถูอย่างเงี้ยยิ่งถูมันมาอย่างเงี้ยยิ่งถูมันยิ่งการบาดเจ็บสะสมมากขึ้นยิ่งแข็งแต่มันจะสบายแต่พอหายเจ็บแล้วชามากกว่าเดิมอีกนะอันนี้ก็เกิดการชาได้นะการชาของ เราจะรู้ได้ไงว่ามันชาเราลองทำมืออย่างนี้ หักข้อมืออย่างนี้ดู นะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย นะ พักข้อมืออย่างเงี้ยเฮ้ยอาการชา ดีขึ้นอย่างเงี้ยหรือว่าเราไปเหยียดอย่างนี้ นะ ลักษณะการเหยียดมืออย่างเงี้ยนะยืดอย่างเงี้ยโอ้โหเจ็บมากเลยมันเจ็บไม่ไหวแล้วเพราะว่าตัว พังผืดตรงเนี้ยมันตึงมากขึ้นแต่เวลาเราแก้ตรงนี้นะครับเราไม่ได้แก้แค่ว่าตรงนี้นะเวลามันมีพังผืดรอบเหมือน wristband ที่จะบอกเราต้องแก้ฝั่งนี้ด้วยนะตัวพังผืดก็คือตัวที่มันต่อกับหนังที่มันจะหุ้มตัวกล้ามเนื้อไว้ ถ้าไม่มีพังผืดนะกล้ามเนื้อมันก็หลุดออกมาเหมือนกันนะมันก็จะ ไม่มีความมั่นคงคือต้องมีพังผืดเหมือนกันพังผืดก็สำคัญเหมือนกันแต่หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าไปตัดออกตัดออกตัดออก มันก็หลวมเหมือนกัน นะอันนี้เราจะลองแก้ตรงนี้ดูตรงการชาที่ฝ่ามือแค่ชาบริเวณนี้นะชาหนาๆแล้วก็เจ็บบริเวณนี้กดแล้วเจ็บแถวๆเนี้ยเนี่ยแถวๆเนี้ยเพราะตรงนี้มันจะมีพังผืดมาแข็งมาอ้อมมาตรงนี้มาแข็งมากนะ วิธีแก้นะเราก็ลอง ให้ นอนหงายดู นอนหงายนะครับ แก้ไม่ยากเท่าไหร่นะเวลาเราแก้นี้เราจะคลายนะมาตรงนี้ไหมเราจะคลายตรงเนี้ยมีข้อคำถามไหมมีใครถามก็ถามไว้ได้นะอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์มาอ่านดูแล้วอาจารย์ก็จะมาใคร สงสัยตรงไหนแล้วก็ สงสัย ตรงไหน มีปัญหาตรงไหนก็เขียนมาถามได้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ที่อาจารย์สอนเนี่ยอาจารย์ไม่พอดีไม่ได้มี เป็นรูปภาพเป็น เอกสารเพราะว่ามันอยู่ในคลิปมันอยู่ในแฟลชไดรฟ์พออาจารย์ทำเสร็จแล้วนะทำเสร็จแล้วใครที่ จะเอาไปศึกษาก็มาสั่งซื้อได้นะชุดหนึ่งก็ถ้าเป็นชุดใหม่ก็ 1,500 นะ 1,500 กับหนังสือ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองให้น้องอ่านหนังสือดูว่าอ่านแล้วทำได้เลยไหมเพราะว่าหนังสือที่อาจารย์เขียนมันยากไปไหมนะเดี๋ยวเรา มาคอยดูพรุ่งนี้ก็แล้วกันว่า ระหว่างเด็ก genius เนี่ยมันจะอ่านหนังสือแล้วทำได้ไหมอะไรเงี้ยนะลูกชายอาจารย์ก็ทำได้ป่ะ นะเราจะคลายตรงนี้ก่อน คลายกล้ามเนื้อที่อาจารย์บอกpectoralis minor กับตัว bicep นะก็คลาย นะกดลงไปเฉยๆยืดมันนะกดไป เวลาเราแก้ตรงนี้เราต้องคลายตรงนี้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเราไปคลายตรงนี้อย่างนี้บางทีมันมาจากตรงนี้ด้วยก็ได้คลาย ให้มันคลายไปก่อน เจ็บไหม ไม่เจ็บนะ ตื่นยังตื่นแล้วนะ
อืม
อะไร มันโดนบังคับเหรอ
ไม่เจ็บนะฮะไม่เป็นนะ
มันถ้าพูดถูกมากเขาจะไม่เจ็บถ้าเขาไม่เป็นคือถ้าเรากดอย่างนี้แล้วคนไข้ว่าเจ็บนี่แปลว่า ไม่เป็นแต่ปรากฏแล้วเจ็บแปลว่ามันมีปัญหานะถ้าเรากดไม่แรงนะเพราะว่ากล้ามเนื้อมันไปยืดมันจะเจ็บมาก แต่ถ้าเรากดอย่างเงี้ยไม่เจ็บมันจะสบายมากกว่าแปลว่าไอ คนเนี้ยไม่ได้มีปัญหาของตัวพังผืดมันเป็นรัดกล้ามเนื้อนะ เป็นตัวบ่งบอกที่ดีมากว่าไม่เป็นไม่เป็นแต่พอตบหมอนอย่างเงี้ยไม่เป็นไม่เป็นพอกดตรงนี้เอ้ยเจ็บอย่างเงี้ยเฮ้ยมันเจ็บคนปกติจะไม่เจ็บนะฮะจะสบายมากกว่า นะก็กดอย่างนี้นะแล้วก็ยืดไปนะ ถ้าใครสนใจหนังสือนะก็สั่งมาได้นะครับมันมี3ชุดนะชุด1,000 1,500แล้วก็2,000นะ ส่วนใหญ่คนจะซื้อชุด 2,000 แต่ชุดว่า 1,500 เนี่ยอาจารย์ว่าก็โอเคนะ ในชุด 1,500 เนี่ยเป็นอันใหม่ที่เป็นละเอียดมากกว่า แต่ 2,000 จะเยอะกว่าเฉยๆ ตั้งเป้าว่าเราจะขายหนังสือให้ได้ประมาณ5ชุดนะครับเพราะมีอยู่5ชุดเองมันจะหมดแล้ว ปริ้นลำบากมาก นะแต่เราก็คลาย อย่างนี้ นะ แล้วก็ลองคลาย อันนี้ดู นี่หงายมือนะ งอไว้นะครับตั้งไว้อย่างนี้นะเราจะไม่เหยียดมันนะถ้าเหยียดมันมันจะเจ็บมากงอไว้ก่อน เราก็กด ไล่เส้นดูให้กล้ามเนื้อมันพอดีกล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันจะเก่งเพราะว่ามันการไหลเวียนไม่ดีเราก็กดสองแถวเองแถวฝั่งนี้กับฝั่งนี้ การกดก็คือ1 2 3 4 5เดี๋ยวส่วนคอนะเราค่อยมาดูวันหลังนะฮะวันนี้เรา แก้ให้คนที่เขาปรึกษาอาจารย์ก่อนว่าเขาชาฝ่ามือเนี่ยเป็นมากเลยไม่รู้จะทำยังไง อันนี้คือทำให้นะครับ แต่ทำเองก็อีกแบบหนึ่งนะทำเองก็เดี๋ยวค่อยดูว่าทำเองทำยังไง อันนี้คือมีคนอื่นทำให้กดไปเลยนะไม่ต้องกลัวเจ็บเพราะว่ามันไม่ได้จะแรงมากเท่าไหร่ ถ้าเราจะกดแก้พังผืดเรากดอย่างนี้นะอย่างเงี้ยกดแบบสไลด์นะครับกดถูๆอย่างเงี้ย เจ้าพังผืดมันรัดหรือเปล่าเฉยๆนะ1 2 3 4 5แต่ถ้ากดไปรักษาคือกดอย่างนี้คนละอันกันนะถ้ากดแบบว่าให้ดูว่าพังผืดมันเกาะไหมอย่างเงี้ยก็กดสไลด์ เนี่ยสไลด์เพื่อถูพังผืดนะ บางทีพังผืดมันเกาะมากอ่ะ อย่างเงี้ยมันจะดังกรึกกรึกกรึกนะคือตัวพังผืดมันแข็งตัวก็กดสไลด์ไป แต่ถ้ามันแข็งมากมันปวดแล้วกดมันเป็นก้อนเลยเป็นลำขึ้นมาก็กดแบบนี้1 2 3 4 5อย่างเงี้ยคือการกดแต่ละแบบ จะบอกไม่ได้ว่ากดยังไงขึ้นอยู่กับว่าคุณไปกดกับคนไข้เขาเป็นยังไงถ้าคนไข้มันแข็งเงี้ยคุณก็กดแบบนี้แต่ถ้าเกิดกดแล้วที่มันเหมือนมีอะไรเป็นมีแบบเป็นอย่างเงี้ยคุณก็ต้องสไลด์มันนะ ส่วนตรงนี้นะตรงนี้ กดค้างไว้นะครับตรงนี้อย่างนี้นะ งอๆแล้วกดอย่างนี้นะ1 2 3 4 5อย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่สไลด์นะ ให้พับก่อนแล้วค่อยกดนะครับให้มันนิ่ม เจ็บไหม
ไม่
เนี่ยตรงเนี้ย
ก็ไม่อะ
ไม่ชามือนะ ตรงนี้ชาไหม
ไม่
นะถ้าเกิดเราจะสไลด์ต้องสไลด์อย่างนี้ สไลด์จากแนวด้านข้างอย่างนี้นะครับ เบาๆนะคว่ำมือแล้วก็สไลด์อย่างนี้ ถ้ากดอันนี้ก็คือคลายนี่มันแข็งมากก็คลาย กดหน้าหลังนะ โอ้โหกล้ามเนื้อแข็งมากนะเนี่ย แข็งไหม
ฮะ
แข็งไหมลำกระบองมากไปหรือเปล่า
มันไม่ดีเหรอ
มันไม่แข็งไง นี่ก็ถามไหมคำถามไหมพี่
ไม่ดีเหรอฮะแข็งแข็ง
ก็ดีแข็งแรงดี ไม่ขิงแม่คำถามเลย
อืม
คำถามเยอะไป
เขาถามว่าร้านอยู่ไหนอะ
คลินิกอยู่ไหนคลินิกอยู่หน้าโรงพยาบาลดำเนินสะดวกนะฮะเราจะเปิดวันที่ 1นู่นนะ งอนี้นะครับงอแล้วก็กดอย่างนี้นะงอแล้วกดอย่างนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10งอก่อนนะ งอมืออย่างนี้นะอย่าไปกดอย่างนี้มันจะ ไปยืดมันจะบาดเจ็บงอก่อนแล้วค่อยกด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างนี้นะแต่ถ้ามันชามากๆใครที่ก็ใช้ตัวยาหม่องคราวนี้ก็เป็นยาหม่องทาเพื่อให้มัน เราจะดึงเส้น นะทา ยาหม่อง นี่ทำให้การอาการชาเนี่ยที่พังผืดเนี่ยดีมาก คุณถูเลยถูไปเลย ถูตรงเนี้ยเน้นตรงเนี้ยข้างมาก นะถูมาก มีคำถามไหมมีคำถามถามได้นะ อาจารย์ก็ไม่มีเวลาดูเพราะว่าอาจารย์ก็ทำคนไข้อยู่ ดึงอย่างนี้นะดึงอย่างนี้เนี่ยดึงมันหลุดเลยเห็นไหม ดึงลงมานะครับแล้วก็ดึงลงมาแน่นๆอย่างนี้ เราก็ลองแต่ทีนี้อาจจะยากหน่อยนึงนะอาจารย์ทำให้แค่ดัดเส้นจะ
บอกวิธีกดเท้าชาด้วยได้ไหม
เท้าชาจะไปวันหลังนะวันนี้มันดูที่แขนส่วนบนนะวันนี้ อันนี้เป็นการยืดเส้นประสาทนะอันนี้ยากนิดนึง ตึงไหม เส้นประสาทปกติ
ตรงไหน ตรงไหนถึง
เนี่ยแก้ อาการมือชา นะ อ่ะลุกขึ้นเลยคราวนี้เวลาเราทำเองอะทำยังไง เวลาเราทำเองเราก็ พยายามที่จะ ให้งอให้ได้อย่างเงี้ยนะ กดอย่างนี้นะคือต้องงอขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็กดตรงที่อาจารย์บอกอย่าทำอย่างนี้ถ้าอย่างนี้มันเจ็บต้องงอแล้วก็กด อย่างนี้นะเอามือรองอย่างเงี้ยแล้วก็กดอย่างเงี้ย 1 2 3ชาเลย4 5 6 7นะ
เจ็บสะบักอย่างเดียวไม่ชา ทำยังไงครับ ไม่หายสักที
เจ็บสะบักอย่างเดียว
สแกนกระดูกทั้งตัวแล้วไม่มีอะไรผิดปกติครับ
อันนี้ไว้ดูวันหลังอันนี้คือภาวะสะบักจมนะอยู่กล้ามเนื้อด้านล่างด้านหลังที่เรียกว่า infra กับ teres อันนี้ต้องแก้กล้ามเนื้อเพราะกล้ามเนื้อเกาะกระดูกมันยึด นะ ไม่ยากไม่ยากถ้าเจ็บสะบักอย่างเดียวว่าสะบักจมคือไม่ใช่เป็นกลุ่มของหมอนรองกระดูก ถ้าไม่มีการชาจะไม่เป็นหมอนรองกระดูกอันนี้ก็คือจะง่ายหน่อยก็คือคลายตัวกล้ามเนื้อ infra กับ teres minor เนี่ยให้มันหมุนจนกว่ามันคลายออกไม่มีเสียงเนี่ยมันจะใช้ได้นะ ถ้างั้นก็แปลว่าเป็นจากตัวกล้ามเนื้อ นี่ทำไมของพ่อไม่เห็นมีการถ่ายทอดสดเลยเนี่ย โอ้นี่ไงเจอแล้ว ไหนมีใครถามมั่ง
ไม่เต็มเลยเนี่ย ปิดเสียง
อ๋อถ้าเจ็บนิ้วโป้งกับ เจ็บนิ้วโป้งเนี่ยก็เหมือนที่อาจารย์บอกถ้าเจ็บนิ้วโป้งอาจจะมาจากตรงนี้นะฮะถ้าเจ็บนิ้วโป้งเนี่ย
พ่อปิดเสียง
มาจากตรงเนี้ย
ขิงถามขิงพูดไม่ได้
นะ มาจากตรงนี้นะเนี่ย เนี่ยมาจากตรงเนี้ยมันก็จะลงมานิ้วโป้งคือต้องกดตรงเนี้ย นะกดตรงนี้เลย ดูไหมเจ็บนิ้วโป้งแก้ได้ง่ายมาก เดี๋ยวก่อนจบเดี๋ยวพ่อจะทำการเจ็บนิ้วโป้งให้ดู นิดหนึ่ง อ่ะนอนหงาย เจ็บนิ้วโป้งเป็นกันเยอะมากนะแก้อย่างนี้นะครับ เอามาดูฝั่งนี้ก็ได้ ตั้ง แขนขึ้นมาอย่างนี้นะ เวลาไหล่อักเสบเหมือนกันจุดเดียวกันเลยนะเราจะมือจับไปที่ตัวขอบสะบักด้านล่างนะ เราก็คำหานี่เราเจอปุ่มกระดูกตรงนี้ นี่คำเจอเนี่ย เอามือมาอัดไปตรงรักแร้นะนี่มาเจอปุ่มกระดูกนี่มาซ้อนกันอย่างนี้ อย่างเงี้ย เจ็บไหม เนี่ยเจอหัวกระดูกฮะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เนี่ยเจ็บนิดหน่อยละตรงนี้ก็กดตรงนี้ค้างไว้ ถ้าเจ็บมากนะก็กดตรงนี้
โอ้คำถามเต็มเลย
อย่างนี้นะแล้วก็เอานิ้วโป้งมากดลงมาอย่างนี้ หันฝ่ามือมาหาเราอย่างนี้ กดลงไปอันนี้ก็มี ในวิดีโอแล้ว เนี่ยอย่างนี้ไม่ยากอันนี้คือรักษาอาการเจ็บไหล่อักเสบมากนะเจ็บไหล่อักเสบก็เจ็บนิ้วโป้งเนี่ยตรงเนี้ย กดค้างนะตรงนี้ จะเจ็บมากนะครับกดไปที่ปุ่มกระดูกของ Coracoid process เนี่ย เจ็บไหม
เจ็บเจ็บ
มันจะเจ็บนะอันเนี้ยต้องเจ็บแล้วก็มายืดตรงนี้ ค้างไว้หรือถ้าเจ็บมากก็กดอย่างนี้ หนึ่งอย่างเงี้ยไหมตรงนี้จะขยับตึกๆเลยนะ สองอันนี้แก้การเจ็บไหล่แล้วก็เจ็บนิ้วโป้งได้ นะแต่ถ้าเกิดเจ็บนิ้วโป้งแบบไม่ได้ชานะเจ็บตรงนี้
มีคนชานิ้วอ่ะ
ถ้า เจ็บตรงนี้คุณต้องมากดตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างเงี้ยก็เหมือนกันก็กดได้เลยหนึ่งสองสาม แล้วก็ใช้ยาหม่องนวดตรงบริเวณนิ้วโป้งตรงเนี้ยเนี่ยกดตรงเนี้ยตรงที่เป็นเอ็นตรงเนี้ยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมอย่างเงี้ยแล้วชัด อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกระดิกมือดิกระดิกมืออย่างเงี้ยงออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตรงเนี้ยเอ็นนิ้วโป้งตรงเนี้ย นะกดเข้าไปเลยนะฮะหนึ่งสองสาม อันนี้เอ็นนิ้วโป้งอักเสบก็กดตรงเนี้ยได้ เลย นะ แต่กดยังไงถ้าเกิดมันชาทั้งมือก็ใช้ยาหม่องเอา ก็ใช้การกดคือเรามีแค่มือเราอ่ะมือเราก็มีการกด มีการขยับแต่ต้องเป็นจังหวะจังหวะก็คือต้องกดลงมาแล้วก็เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะถ้าเราแบบกดแบบ ไม่เป็นจังหวะมันก็รักษาไม่ได้ นะครับ นะ โอเคนะเดี๋ยวเรา ไว้เจอกันพรุ่งนี้ นะ ใครมีปัญหาแล้วก็ปรึกษาไว้ทาง ในข้อความ อาจารย์จะมาตอบให้แล้วใคร มีประเด็นตรงไหนเดี๋ยวเราค่อยมา ทำคลิปกันพรุ่งนี้